สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิว ริวันโดนะครับผม ตำนานที่ผมเพิ่งได้มานะ ตำนานเพิ่งได้มานะครับผม ก็เล่นกลางได้นะ นะผมทำเกมรุกแปดเก้า บอลโทรนเก้าเก้า เลี้ยงบอลเก้าหก แล้วมากับตัวเก้าหก ถือว่าสุดอยู่นะ การครองบอลเนี่ยนะฮะ ส่งสั้น เก้าสิบเอ็ด เปิดบอล แปดเจ็ด จบสกอร์ แปดเจ็ด นะฮะ ลูกตั้งเตะ เก้าสิบเอ็ด ความโค้ง แปดห้า สปีดไม่เท่าไหร่ พลังการยิง เก้าสิบ นะฮะ ประมาณนี้ stamina แปดสิบ น้อยจังวะ <laughs> น้อยจังวะ นะฮะ มา เรามาดู skill ครับผม ก็ อ่า อ่า มี skill สับขาหลอกนะผม flip flap นะฮะ หมุนตัวเดาะบอลข้ามหัวนะฮะ ยิงลูกไซด์ก้อย ยิงไกลให้ผม ยิงท่ายากนะฮะ แล้วก็แทงบอลทะลุช่องนะผม เล่นลูกไซด์ก้อยนะฮะ แล้วก็ลูกไขว้นะผม สำหรับริวันโดนะ ริวันโด ริวันโด นะฮะ น่าจะเล่นง่ายอยู่แล้วผมว่า สไตล์คล้ายๆกับใครวะ ไม่รู้วะ ต้องลองเล่นดูนะผมมา Open Challenge Open Challenge เล่นไม่เป็นชาติยังไม่จบสักที จริงนะ เล่นมาหลายวันแล้ว ไม่จบสักที ไม่ผ่าน ไม่ใช่ไม่จบหรอก ไม่ผ่าน นะฮะ โอเค เฮ้ย อันนี้ยัง โอ้ ยังไม่ได้เล่นนี่หว่า ไป อันนี้มันหนึ่งแสนห้าหมื่นป่ะ นี่ไงรอบละห้าหมื่น ไปครับผมลุยฮะ โอเคผมมา นะ ฮะ
Well, hello and welcome to what amounts to football heaven.
ริวัน โด นะ ครับผมจะเป็นยังไง
It doesn't get a whole lot better than this.
ผมไม่เคยใช้นะ คนเนี้ย
The conditions are utopian.
นะ จะเคยใช้ได้ ไงวะ เพิ่งได้มา โอเค ไปครับผม
The sky is blue
ยังไงหนุ่ม
and the players are with us for a football match.
โอเค
So arenas for the beautiful game in the world.
คริสเตียโน่ ผมไปโดไปแล้ว ไปแล้ว
And boy, does it add to the occasion.
โดไปแล้วโด โด ไม่ไหว มา
Already we're underway here.
ปาเป้มาที่ริวันโด ลูกนี้ส่งมา แบ็คเฮมโอ้โหโดนบีบ
Patrick Vieira is a man of many qualities.
มุมแคบอ่ะ
Leadership has to be top.
นะฮะ มาที่รายการฮะ รายการฝากมาก่อน
Rijkaard
โด
plays it out to the wing.
แทงมาริวันโดลูกนี้ แทงสวยๆเอ็มปาเป้
Now it's Rivaldo.
โอ้โหล้ำหน้าอีกแล้ว
What a goal this has turned out to be.
นะ อือหือ
Looks like he's been given offside again here.
แทงมาอย่าง สวยโอ้โหมันเบียดกันอยู่พอดีเลย
Yes, he has.
โดโด
Mbappe.
ยังไง บัง
And he's searching through.
บัง มาที่ริวันโดลูกนี้ โอ้โห หลอกครับผม มีการหลอกฮะ หลอกตัวเอง ยังไม่ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันหรอใช่ไหม
There's the whistle for half-time.
ยังไม่เป็นชิ้นไม่เป็นอัน เลย
So the other team has broken through.
นะ ทรงเหมือนดี แต่ก็ไม่
Definitely was the try.
ยัง
Interesting game up to now.
มันอาจจะยังไม่แบบ แสดงประสิทธิภาพออกมาไง
Just no goal.
ช่วงนี้นะครับผม โอ เค
Back on the first forty-five.
นะ โอเคผมมาต่อครึ่งหลังฮะ ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่นะเอาจริง
And the action is back underway.
<laughs> ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ไปฮะ
Well, that first forty-five minutes
มาที่ ริวันโด ฝากมาคริสเตียโน่
didn't deliver as we'd hoped.
แล้วก็เอาไปคืน
Lots of effort, but a, a lack of quality with the finishing has left us hoping that someone could step up and produce something a little more magical.
ลูกนี้สวยอือหื อ โอ้โห โดน โดนเหนียวโดน เกี่ยวนิด หน่อยไม่ไม่ได้ฟาวล์ด้วย นะ สวยรายการฮะ รายการเทงมาเอ็มปัปเป้ลูกนี้ขอยิง ยิงก่อนแล้วกันนะ ยิงก่อนแล้วกันแม่ง โอกาสยิง น้อยมากเลยอะเกมเนี้ย
Very well to get to that.
นะฮะ
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his, his high-class wage.
ยิงไปก่อนแล้วกัน อาราบา จะเปิดเข้าไปฮะ ริวันโดได้มง มงก็ไม่ค่อยดีด้วย นะ เอาได้ที่เมสซี่ครับผม เป็นปเป้เทง
Kluivert
ให้คริสเตีย
really got caught in a trap there, and he just couldn't get out.
โน่ลูกนี้หลุด แล้วหลุด แล้ว แล้วก็ปั่นโค้งๆเรียบร้อยครับผมโอเคฮะหนึ่งศูนย์นะยิงก่อนแล้ว
It's Cristiano Ronaldo!
กันนะ
Really well taken goal.
ริวันโดค่อยว่ากัน ให้โดยิงก่อนแล้วกัน
Just the pick-me-up the whole game needs.
โอ้โหเดี๋ยวแรงตก มาหนึ่งศูนย์
The light
มาที่เบคเฮมครับผม
intervention was very necessary.
เฮม ส่งมาเมสซี่
Well, it's good stuff.
เมสซี่มาริวันโดลอกแทงให้เอ็มบัป
This is better.
เป้ลูกนี้
No time to talk about risks now, Jim, is it?
ไม่ไหว ก่อนไปโด
They just have to hurl everything at it and hope for a break.
ยังไม่ ไหว
Just has to be done.
ยังไม่เข้ามือฮะ ยังไม่เข้ามือ ปะเป้มาอาราบา
Your impression so far, Jim?
อาราบามาโด ลูกนี้
I think the manager's pondering his options as to whether to stick or twist, Peter, in view of, of the time remaining.
โดมา ริวันโด ขอเข้า ในแล้วก็ ยิงโอ้โหมันฉายแสงแล้วทุกคน
Rivaldo! Oh, taken with style.
มันฉายแสงแล้วฮะยิงไกลลูกนี้โอ้โหลูกลูกแบบมันไม่เหินอะนะฮะ
Two up and threatening to pull clear.
ลูกไม่ เหินแต่พุ่งแรงนะ เอาว่ะ เริ่มเห็นทางว่ะ
That really is quite fabulous.
เริ่มเห็นทางว่ะ
All his own doing.
โอ้โหเล่นมาตั้งนานนะเพิ่งจะรู้ทาง นะ
Manchester United take a two-goal lead and things should be comfortable from here on in.
มันต้องแบบยิง ไกลเว้ย ต้องยิงไกล มาริ วันโดแล้วก็
Well, that second goal has given them
แทง สวยๆให้คริสเตียโน่ ลูกนี้ขอ
so much more command and confidence.
มุมเดิม
He's gone for it!
โอ้โห assist อีกหนึ่งฮะ อือไหล สกอร์ไหลแล้วฮะ โอ้โหยิงหนึ่ง
And they are pulling clear here.
assist หนึ่งว่ะ ริวันโดว่ะต้อง
Well, you know, thinking about that, I think I could
จับทางได้ แล้ว นะ ต้องจับทาง ดีๆอะ
that on the training ground because it took me seconds to get the ball from back to front, and they really commit forward in numbers too.
ถ้า จับไม่ดีไม่เป็นเหมือนกันนะ ปั๊ปปี้ครับ ผม ไปแทงให้คริสเตียโน่เหมือน เดิมลูกนี้แล้วก่อนหนึ่งทีแล้วก็
It was all very well done.
ปั่นกะปั่นไกลๆโอ้โหแต่เหนื่อย
Manchester United take a three-goal lead and they are romping out of sight.
เหนื่อย ง่ายมากริวันโดน่ะ มันเหนื่อยง่ายอ่ะ หมดแล้วน่ะ
And go again.
เราไม่ได้โอเคผมสามศูนย์นะโอ้โหมาได้ช่วงครึ่ง
And there goes the final whistle.
หลังครับผมริวันโดฮะ
Demolition, destruction, annihilation.
เด่นเลยนะ ยิงหนึ่ง assist หนึ่งแต่ลูกยิงแม่งสุดจริงอ่ะนะฮะ
They simply ran away with it.
ลูกยิงแม่ง สุด
Jim, how do you reflect on what we've seen?
เดี๋ยวเราไปดูกันเราดูภาพ ช้าดีกว่า
Manchester United were very impressive here, Peter.
นะ เราไปดูภาพช้า
The backbone of this team is so strong, and it proved to be the decisive area.
แล้วทำไมมันค้างเนี่ยโอ เคมาละ โอเค เป็นคริสเตียโน่แล้วก็ริวันโดนะ
That's it from us.
ฮะ
Thanks very much, Jim.
ยิงหนึ่ง assist หนึ่ง
It's a very good day to you from both of us.
โดยิงสองนะครับผม โอ้โหสุดอยู่นะ เราไปดูภาพช้าลูกยิงของริวันโดดีกว่าไม่แบบมันไม่พุ่งเลยมันไม่เหินนะมันพุ่งแบบชู่แบบ เอาเรื่องอยู่นะ ยิงไกลเอาเรื่องนะ ลูกไหนวะ นี่ไง ลูกนี้ เลี้ยงมาเหมือนไม่มีอะไรกระชากนิดหน่อย แล้วก็ใส่ โอ้โห นะฮะ โกที่ไหนจะเซฟได้วะ ยิง ลูกมันไม่เหินด้วยแหละ นะ อันนี้ลูกแทง assist สวยๆ ดูดิ ใส่ก้อยไง ใส่ก้อยมาสวยๆ แล้วก็โดยิงนิ่มๆนะครับผม โอเคนะ ริวันโด นะฮะ โอเคเลยนะฮะ เป็นกลางรุก เวลตัน เก้าหก โอเคเลยแหละนะผมไปเกมที่สองฮะ โอเคมาต่อเกมที่สองครับผม
What a lovely, lovely day.
นะฮะ สำหรับริวันโดเกมแรกดูดีมาก
Absolutely glorious weather here as we welcome you to
เลยนะ เกม แรกเนี่ย ค่อนข้างดูดีเลยอะ
a football match of considerable significance, great consequence in this part of the world.
นะฮะ เล่นได้แบบ ถ้าจับทางได้มันก็ได้เลย นะ จริงๆมัวแต่ไปเลี้ยงไปอะไร
Been talking about this one for a while, and they have
อย่าง เงี้ยมันไม่ค่อยได้ปะ ต้องแบบเล่นบอล สั้นๆ
rolled up to it in...
กลับมาก่อน
Jim, you've played in games of this nature.
ขึ้นไม่ไหวกลับ
Who can make the difference?
ขอกระชากเข้าในแล้วก็ยิง เลยครับผม
Yeah, I'm not sure that words can do this fella justice, Peter.
ไกลไปหน่อยปะ วะ ไกลไปปะวะ ไม่ มันมันเบา
Lionel Messi is one of the, the all-time greats, that's for sure.
ไปเลยอะทีเนี้ย นะ มาผมได้ยิงไปหนึ่งดอก
A fantastic dribbler with a killer eye for a pass and...
อะ แต่เข้าแบบ ตรงตรงมืออะ จะเดียวบา ส่งมาริวันโด
Rivaldo
ฝากก่อนแล้วก็ยกสวยๆริวันโดไปแล้วลูก นี้เอาลงสวยครับผมไป
picks one in.
ไป ไป
He's left his man.
ไปแล้วก็เปิดเท้า โอ้โหล้นไปเยอะ ไม่ได้ยิงเอาลูกนี้ไปสิเท้าซ้าย ยิงเรียบร้อยโอเคครับผม
Has a hit!
นะโอ้โหริวันโดเปิดล้นไปเยอะเลยอะดูดิ
Goal! Manchester United!
นะเปิดบอลไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่
It's no fluke, it's what he was there for.
แต่ก็ทำเกมได้ครับผมมาห
Oh, look, there's only one player who merits all the praise for that.
นึ่งศูนย์จาก เมสซี่ฮะ
There's resilience for you, Peter.
จะเดียวบามา เบโดซิ วาฝากกับริวัน
As a side, they never lost focus despite the setback,
โดสวยงาม แล้วก็ชิงกันไปสอง คน
and this is thoroughly merited for me.
ใจเผื่อไปห น่อยลูกนี้
Now they can go.
โอเคครับผมหมดครึ่งแรกฮะ
That'll be the final action of the first half.
ก็เสมอไปหนึ่ง หนึ่งครับผมเกมนี้ฮะ ก็สูสีเลยที
Well, it has been an even contest, as the scoreline suggests, and it has been more than decent to watch.
เดียวนะครับผมไปต่อครึ่งหลังฮะ ริวันโดโอเคนะ ตำแหน่งนี้โอเค นะฮะ
It's been a really interesting game up to now, and the sides are predictably very well matched.
อาจจะ ไม่เร็วอาจจะไม่แข็งอาจ stamina อาจจะน้อยแต่อย่างอื่น มัน โอเคอะ นะฮะ ยิงลงยิงไกลอย่างเงี้ย
Hoping perhaps for a little bit more from both parties in the second half, but as it stands,
ไป แทงมาริ วันโดลูกนี้ปะเป้ไปอยู่คนเดียวแล้ว
it's one each.
ก็เอามาคืน
We're already into the second period.
แล้วก็ ใส่โอ้โหไม่ได้ยิง
Changes made by neither side, from what we understand.
น่าเสียดาย คือดีมากอะเมื่อกี้ โอ้โหช่องดีมาก นะแต่ช้าไปนิด นึง
Jordi Alba.
ยังได้อยู่ฮะทำเกมขึ้นมา
It's Beckham.
ใหม่ริวันโดเอ็มบัปเป้โอ้โหสามสี่คน
Rivaldo. Koulibaly
ไม่ไหว ไม่ไหวจริงนะ
tries to win it back.
มาที่สามสี่คน
Ronaldo With his back to goal, and he didn't go for the back heel.
เมสซี่ฮะ มาที่ริวันโด ตอกส้นไปเบรโดซิลวากลับมาก่อน
Rivaldo.
เอ็มบัปเป้ลูกนี้โอ้โหเหล็กนิดหน่อยฮะ
Mbappe.
เหล็กว่ะ
Kimmich is flagged offside.
นะฮะ
Opts to play it back.
Well, the ball's come loose and the chase is on.
มาที่ริวัน โดแทงให้เอ็มบัปเป้ถึงไหมกลับก่อน มาฝั่งนี้เบคเฮียมครับผม
Beckham.
ไปเลยเอ็มบัปเป้หลุดลูกนี้หลุด
Mbappe.
เดี่ยวด้วย
He's through now, is he in?
แล้วก็ เนียมเนียมเมสซี่โอ้โหเอ้ยน่าจะเลี้ยงเข้าไปก่อนเอาจริงนะ
Close to drawing level.
ไม่น่าจะเลี้ยงเข้าไปก่อนอะนะฮะ
Messi was already celebrating in his head and probably still can't process how the keeper denied him.
ไม่โคตร เสียดายเลย นะ เบคเฮียมจะเปิด เข้าไป
What a stop.
โอ้โหน่าจะเข้ามือโกพอดีอะ ลูก นี่กะให้เข้าเลยเปล่า นะ
Peter, they have to fight the onset of desperation.
กะให้โค้งเข้าเลยไง เอ็มบัปเป้ ฝากก่อนแล้วก็แทงไปเลยครับผม
Juventus are looking to make this one safe.
มาที่เมสซี่เลี้ยง
They want to reduce the risk.
ไปแล้วเมสซี่เมสซี่ฟานไดอย่า ดึงกูนะ
He gets past his man.
ฟานไดอย่าดึงกูนะ
Messi,
ฟานได อย่าดึงบัปเป้โอ้โหอะไรวะนะ
crowd calling for him to shoot. Mbappe has a shot!
ริวันโดฮะ
It's Rivaldo.
ไปฝั่งนู้นก่อน โอ้โหลูกเมื่อกี้ น่าจะได้
Look at the defender bombing forward.
ยิงโอ้โหดูเปิดสิเฮ้ย เกมรุกกูไปเกย แต่ละคน
Remains to be seen whether they can come up with that little bit of class to rescue the situation.
นะ เสียดายว่ะ โอเคครับผมสอง หนึ่งครับผมเกมนี้ฮะก็อาการเหล็กนิด
And that's that. Manchester United just couldn't get it off.
หน่อย นะฮะ
They let their opponents back into it,
ก็ซัดไปหนึ่งลูกจาก เมสซี่นะครับผม
let it get away. Your thoughts on today's game then, Jim?
โอเคนะที่วัน โด โอเค นะ
Manchester United really were sleepwalking in central defence, and the alarm just never went off.
ไม่ได้ แย่นะฮะ อยู่ไหนวะอยู่นี่ ได้หกกลางๆครับผม นะฮะ ก็ทำเกมดีหลายหลายลูกสวยๆหลายๆลูกแต่ก็ยังยิงไม่ได้ เกมนี้นะฮะแ
For today, thank you, Jim.
ต่เกมแรกได้สุดจริงนะ ผมโอเค
Good afternoon all.
นะฮะ ข้อดีก็หลายอย่างแหละแต่ข้อเสียก็คือเหนื่อยง่ายนะผม ข้อเสียเหนื่อยง่ายความเร็วไม่ค่อยมี นะฮะแล้วก็แค่นี้แหละอย่างอื่นก็ดีทุกอย่างเลยนะ อย่างอื่นดีหมด ยกเว้นเหนื่อยง่ายนี่แหละ วิ่งแป๊บเดียวเหนื่อยแล้วอะนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมส่วนใครจะปั๊ม จี พี โอเคนะผมส่วนใครจะปั๊ม จี พี ก็ทักมาในเพจนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย Let's go.